สวัสดีครับ วันนี้เพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะมารีวิวครับผมชุดเสื้อฝานะครับของ Scoopy-i นะครับ 2012 นะครับ ตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับ แล้วก็ Zoomer-X นะครับ ใช้ตัวเดียวกันนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดขนาด 57 มิลนะครับ เสื้อสูบ 1 ตัวนะครับ ตีปลอก 60.5 มิลนะครับ ฝาลูก 57 มิลหัวนูนนะครับ ฝาสูบนะครับทำวาล์วโซนิกนะครับ 28-24 มิลนะครับ ประเก็นชุดบนนะครับ 1 ชุดครับ ชุดใหญ่เลยนะครับ ประเก็นที่เสื้อแท้ครับ สปริงเสริมตัวในนะครับ สปริงตัวนอกนะครับ แท้นะครับทั้งหมดนะครับ ประเก็นฝาทองแดงครับ หัวเทียนโซนิกครับผม แคมแต่งนะครับ แหวนลูกสูบนะครับ สลักลูกสูบนะครับ ซีลวาล์วแท้นะครับ แล้วก็บูทเสาเสื้อแท้นะครับ ชุดนี้นะครับราคานะครับ 6,500 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งเคอรี่นะครับ หรือว่า EMS นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เพจ Facebook นะครับ DK อะไหล่แต่งครับผม 0900417151 ครับผม